กลับมาอีกครั้งกับเรื่องราวของออดออดออด และคำสอนของพ่อสิงห์ มาคราวนี้ มีทั้งทบทวนสิ่งที่พ่อสอน
อ๋อ ห้าครั้งแล้วครับพ่อ
และคืนนี้จะไปอีกไหม
คืนนี้ไม่ไปแล้วก็ได้ครับ
และตอนใหม่ ที่เข้มข้นสุดหรรษา
เขาทั้งเปลือกแล้วปอกออก เจอเม็ดเหลืองๆร้อนๆ อร่อยเลยเพื่อน
ความอดทน ความมีระเบียบวินัย การทำงานร่วมกับผู้อื่น ขอให้ลูกเสือทุกคน นำมาบำเพ็ญประโยชน์
ต้องคิดก่อนนะลูก ว่าของพวกนี้เราอยากจะมีหรือจำเป็นต้องมี
ให้พลังออกมาจากใจข้างในหายใจเข้าตรงปองหายใจออกตรงแฟะหายใจเข้าตรงปองหายใจตรงแฟะเด็กขนาดสิ่งกำลังบอกเด็กขนาดคนกับแบะเด็กขนาดกำลังบอกแบะบีบอก
เมียหลวงกับเมียน้อยเนี่ยมันต่างกันแล้วฟ้ากับดินดังก็แบนตัวก็เตี้ยสั้นพี่เดชอ่ะมันเห็นกงจักรเป็นดอกบัว
เองได้ยินเสียงเหมือนที่ข้าไดินไหมวะ
ผีหรือเปล่าวะ
มันขุดหลุม ฝังยายไว้ตรงนี้แหละลูก
ถ้าพวกลือนะ เรียนได้อย่างอ้วนไงอ่านออกเขียนได้นะเรื่องแก่ตายกันพอดี
ไม่รู้ล่ะยังไงฉันสองคนก็จะเรียนหนังสือ
ไอ้ลูกเนี่ยไม่ต้องไปเลี้ยงมันฮะแค่ให้มันเกิดมาเด็กก็บุญเท่าไหร่แล้ว
ดราม่ากินใจก็มี
สิงห์ พี่สิงห์
เอ็งรีบเอาข้าวของ ออกไปจากบ้านข้าจะกลับมาเหยียบที่นี่อีก ไป
แล้วแม่ตีหนูทำไมครับใช่แล้วแม่ตีผมทำไม พ่อสิงห์พ่อสิงห์แม่ถูกยิง เร็วเร็ว
แม่ แม่ แม่
เรื่องราวแง่คิดดีๆแม้เกิดสมัยนั้นแต่ก็ทันสมัยใช้ได้กับสมัยนี้
Delivery ส่งถึงที่แค่เซ็นปื๊ดเซ็นปื๊ด
ไม่รับเงินสดนะจ๊ะแค่เขียนชื่อกับนามสกุลรับชุดไปเลย
เริ่มเรื่องราวดีๆของออดออดออด วันเสาร์ที่สามธันวาคมนี้ เวลาดีทางช่อง ดี เอ็ม ซี แปดนาฬิกาสามสิบนาที ย้ำอีกครั้ง ทุกวันเสาร์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที และฉายรีรันอีกครั้ง ในวันพุธ เวลาบ่ายสามโมงสิบห้านาที และวันศุกร์ เวลาหลังโรงเรียนฝันในฝัน แล้วพบกันนะครับ